สถิตเป็นพระแม่ของแผ่นดิน
จังหวัดร้อยเอ็ด จัดกิจกรรมวันกองทุนแม่ของแผ่นดิน สอง ทศวรรษ ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเข้มแข็ง วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานกิจกรรม ยี่สิบห้า พฤศจิกายน วันกองทุนแม่ของแผ่นดิน ภายใต้แนวคิด สอง ทศวรรษ กองทุนแม่ของแผ่นดิน ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเข้มแข็ง โดยมีนายพิชยา ตุระซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด นายอำเภอทุกอำเภอ เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน และผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติด เข้าร่วมที่หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงห่วงใยต่อปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด นำไปสู่การจัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดิน ทำให้เกิดการสานพลังความร่วมมือ เสริมสร้างทักษะ ให้เกิดความรักความอบอุ่น และความเข้มแข็งในชุมชน ต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามแนวทางสันติวิธี จังหวัดร้อยเอ็ด มีหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน สี่ร้อยหกสิบสอง หมู่บ้านชุมชน เป็นหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ยี่สิบ หมู่บ้าน และปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ส่งเสริมการจัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หมู่บ้าน ครบถ้วนทุกหมู่บ้านชุมชนในจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีเงินพระราชทานหมู่บ้านละ แปดพัน บาท เงินศรัทธา เงินปัญญา รวมทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดล้านแปดแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาท และได้มอบวัสดุอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพ ให้แก่ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดจำนวน สามสิบเจ็ด ราย เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวต่อไป สุภาพนพเก้า ทีมข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด รายงาน